สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot-TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมายิงเป้าซ้อมนะครับผมในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ ยิงด้วยยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับจำนวน ห้า ลูกนะครับ จำนวน ห้า ลูกนะฮะ ลูกแรกจะเป็น ลูกอุ่นเครื่องนะครับผม จุดเดิมนะฮะตรงนี้นะ โดนนะครับผม ลูกแรกไม่นับนะ อันนี้เป็นลูกอุ่นเครื่องนะครับ ออก ออกซ้ายนะที่เห็นออกซ้ายขึ้นบนนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ลูกแรก ไม่โดนนะครับผม ไม่โดนนะ ที่เดินมาไม่ใช่อะไรครับ ผ้ามันห่อกับตัวเป้านะครับ เหลืออีกสี่นัดนะครับผม อีกสี่นัด โดนนะครับผม เหลืออีกสามนัดนะครับ โดนนะครับ เหลืออีกสองนัดนะครับ โดนนะครับ เหลือนัดเดียวนะ อุ้ย ต่ำไปหน่อย <laughs> ต่ำไปนิดเดียวจริงๆนะครับ แม่ จะเก็บสี่ซะหน่อยตะกี้นี้นะครับ โดนจังหวะเล็งโดนพอดีนะ เล็งจุดตรงจุดพอดี คือต้องรีบยิงครับ เพราะว่ามือมันสั่นนะครับ มือมันจะสั่น ถ้าเล็งนานนะ มือชอบสั่นผมก็เลยต้องรีบยิง เอ่อ มันหายไปลูกนึงนะครับ เดี๋ยว นี่ไง โอ้โห ดูฮะ โอ้ย โอ้ฝังเข้าไปในนี้เลยนะครับ เนี่ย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 คือมันเริ่มต่ำลงนะฮะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ เรามองว่ามันโดนเนาะ ก็คือโดนจริงๆแหละ แต่ว่า มันมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละ มา มาอยู่ตรง <laughs> ลูกสุดท้ายมันเลย มันเลยต่ำไปไงนะครับ ก็โอเคครับ สาม สามลูกเนาะ ในห้า ในห้าลูก สามลูกโดนนะครับ ก็ต้องรอชมเนาะในคลิปต่อไปนะครับ จุดประสงค์ที่ยิงเนี่ยคือการฝึกซ้อมนะครับ จะ ทำคลิปทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวผมลง ทุกวันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ ถ้าจะลงทุกวันเนี่ยคือ เดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่แล้วกันเนาะ ผมขออย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เริ่มยิงเนี่ยผมลงทุกวัน แต่ทีเนี้ยคือการลงทุกวันเนี่ย คลิปมันจะหมดไวนะครับ พูดตรงๆคือคลิปมันจะหมดนะครับ ที่ทำเอาไว้เนี่ยมันจะหมด นะครับ ผมก็เลย ตั้งเวลาลงเอาไว้ จันทร์อาจันทร์พุธศุกร์ขออภัยด้วยจันทร์พุธศุกร์เนาะ ก็เลยทำให้คลิปมันจะเยอะหน่อยนะครับ คลิปที่ใช้ลงเนี่ย จะดองเอาไว้เยอะหน่อยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามแล้วกันเนาะ เนาะคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแหละนะครับ จะไปลงทุกวันแบบแบบเก่ามันก็ไม่ได้ละ เพราะว่า คือที่ตั้งที่ตั้งเวลาไว้เนี่ยมันเยอะแล้วนะครับ เยอะไว้มันมันหลายสิบคลิปแล้วฮะ ถ้าถ้าจะไปปลดเวลาก็ เวลาคลิปอื่นๆ มันก็จะเลื่อนมันก็จะไม่ตรงเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าของเพจ Slingshot ที เอช นะครับ มีจำหน่าย ยางหนังสติ๊กนะครับ แล้วก็ลูกเหล็ก แปด มิลนะครับผม เนาะยางก็มีจำหน่ายตั้งแต่ขนาดความหนา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ หนึ่ง มิลนะครับผม ส่วนลูกก็มีจำหน่าย หนึ่งร้อย ลูก ครึ่งกิโล หนึ่งกิโลนะครับผม แล้วแต่จะสั่งเนาะ สอบถามเข้ามาแล้วราคารายละเอียดจะแจ้งเอาไว้ท้ายคลิปนะครับผม จะมีรายละเอียดราคาแจ้งเอาไว้ท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดหยุดวิดีโอดูได้นะครับ อ่านรายละเอียดราคากันได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ